กฏแห่งกรรม เรื่อง ละความพอใจในขันธ์ห้าเป็นลาภอย่างยิ่ง ชนะโรคภัยไข้เจ็บด้วยความประมาณในทุกๆอย่าง มีสุภาษิตที่น่าสนใจอยู่ข้อหนึ่งว่า โรคภัยเข้าทางปาก ทุกภัยออกจากปาก ทำไมโรคภัยเข้าทางปาก ก็คือว่าคนที่ไม่ระวังในเรื่องของปาก คือกินไม่เลือก กินไม่พิจารณา เห็นแก่กิน ก็มักจะมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมากมาย โรคที่เกิดจากการไม่รู้จักประมาณในการกิน แต่ที่ว่าทุกขภัยออกจากปากก็คือ ถ้าไม่สำรวมในวาจา อยากจะพูดอะไรก็พูดไป ก็มักจะมีทุกข์มีภัยตามมา เพราะไม่ระวังวาจาของตนเอง รวมความว่า โรคภัยเข้าทางปาก ทุกภัยออกจากปาก ก็เลยต้องระวังทั้งเรื่องโรคภัยและทุกภัย จะพูดถึงเรื่องความไม่มีโรคก่อน ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง อันนี้เป็นพุทธภาษิตก็ได้ยินกันทั่วๆไป ลาภทั้งหลายมีความไม่มีโรคเป็นอย่างยิ่ง ที่พูดกันว่า อโรคยาปรมาลาภา ก็ไม่ถูกไวยากรณ์เสียเลยทีเดียว ไม่ถูกภาษา แต่ว่า พอกล้อมแกล้มกันไปได้ ในพุทธภาษิตนั้น แท้จริงแล้วท่านหมายถึงโรคทางใจ แต่เราเอามาใช้ในความหมายของโรคทางกายกันหมด ขอเล่าประวัติความเป็นมาของเรื่องนี้ เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล ณ ที่โรงบูชาไฟของพราหมณ์ภารทวาชะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับบนกองหญ้าในโรงบูชาไฟนั้น ซึ่งอยู่ที่นิคมชื่อกัมมาสธรรมะ ในแคว้นกุรุ ตอนเช้าพระพุทธองค์เสด็จออกบิณฑบาตเสร็จแล้ว เสด็จเข้าไปในชายป่า ประทับณโคนไม้ต้นหนึ่ง ครานั้นมาคันธิยปริพาชกได้เดินเที่ยวเล่นอยู่ ได้เข้าไปในโรงบูชาไฟของพราหมณ์ภารทวาชะ เห็นที่นั่งที่ทำด้วยกองหญ้าแล้ว ได้ทักขึ้นว่าคงจะเป็นที่นั่งของสมณพราหมณ์ ภารทวาชะได้ตอบว่าไม่ใช่เป็นของพระสมณโคดมซึ่งเป็นพระอรหันต์ ขอแวะตรงนี้หน่อย คือที่นั่งของผู้ที่มีศีลธรรม เขาเรียกว่าทิพยอาสน์ ถ้าที่นั่งของผู้ที่ได้ฌานก็เป็นพรหมอาสน์ ที่นั่งของพระอริยะผู้ละกิเลสได้ ตั้งแต่ชั้นโสดาบันขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์ท่านเรียกว่าอริยอาสน์ ฉะนั้นอย่างของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะประทับนั่งอยู่ณที่ไหน ก็จะเป็นทั้งทิพยอาสน์เป็นทั้งพรหมอาสน์เป็นทั้งอริยอาสน์ แม้พระองค์จะนั่งบนกองหญ้าก็เป็น ทีนี้ที่ว่าพราหมณ์ภารทวาชะตอบว่า เป็นที่นั่งของพระสมณโคดมผู้เป็นพระอรหันต์ ตรงนี้ขอย้ำอีกทีว่า ให้อ่านออกเสียงว่าพระอรหันต์ ถ้าออกเสียงอรหันต์ แล้วก็ไม่มีตัวตอเต่ากะลันด้วย ก็จะเป็นสัตว์ในนิยายชนิดหนึ่งมีสองเท้ามีปีกหัวเหมือนมนุษย์ ในความหมายอีกความหมายหนึ่งหมายถึงผู้วิเศษ แต่ไม่ใช่แบบพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา ที่นี้แหละที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสนทนากับปริพาชก เรื่องความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง บรรดาทางทั้งหลายอันจะนำไปสู่อมตะธรรมมีองค์8เป็นทางที่ประเสริฐ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ ปริพาชกก็ทูลว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งเป็นต้นนี้ เขาเคยได้ยินมาจากปริพาชกชั้นอาจารย์มาแล้วเหมือนกัน พระพุทธองค์ตรัสถามขึ้นว่า ในความนั้นท่านเข้าใจว่ามีความหมายอย่างไร ปริพาชกได้เอามือลูบที่ตัวแล้วกราบทูลว่า ความไม่มีโรคคืออย่างยิ่ง บัดนี้เขาเป็นผู้ไม่มีโรคมีความสุขดีอยู่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เปรียบไปก็เหมือนคนตาบอดแต่กำเนิด ไม่เคยเห็นอะไรเลย ต่อมาได้ยินคนพูดถึงผ้าสีขาว เขาก็เที่ยวแสวงหาผ้าสีขาวนั้น มีคนหนึ่งเอาผ้าขาวเทียมเปื้อนเขม่ามาลวงเขา บอกเขาว่าเป็นผ้าขาวที่สะอาดบริสุทธิ์ไร้มลทิน เขารับเอาผ้าผืนนั้นไว้ห่มแล้วดีใจว่าเขาได้ห่มผ้าขาวงามบริสุทธิ์ เขาเห็นเองหรือว่าเชื่อคนดีที่มาหลอกลวงเขา ปริพาชกทูลว่าเขาเชื่อคนตาดีที่มาหลอกลวง พระพุทธองค์ตรัสว่าพวกปริพาชกทั้งหลายก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่รู้จักความไม่มีโรคไม่รู้จักพระนิพพาน แต่ก็ยังกล่าวว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง พระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นพระดำรัสของพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระคาถานี้ได้กลายมาเป็นคำพูดของปุถุชนต่อๆมาเรื่อยไป แม้ปุถุชนผู้ไม่รู้ความหมายอย่างแท้จริงก็พูดต่อๆกันมาว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง อันที่จริงกายนี่แหละเป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นความลำบาก ปริพาชกจึงประกาศความเลื่อมใสต่อพระพุทธองค์ และขอให้ทรงแสดงธรรมะให้ฟัง เพื่อให้รู้จักความไม่มีโรคและพระนิพพาน พระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าแสดงแล้วเขาไม่รู้ไม่เข้าใจก็เป็นการเหนื่อยเปล่า เมื่อปริพาชกประกาศความเลื่อมใสยิ่งขึ้น ขอให้ทรงแสดงธรรมะ จึงตรัสว่าบุรุษผู้ตาบอดแต่กำเนิดนั้น ต่อมาพยายามรักษาตาจนหายจากโรคแล้ว ผ้าขาวไร้มลทินนั้นที่แท้เป็นผ้าที่สกปรกน่ารังเกียจยิ่ง เขาย่อมเคียดแค้นชิงชังคนที่หลอกลวงเขา ถึงกับต้องการที่จะทำลายชีวิตทิ้งเสีย เมื่อเราแสดงธรรมะว่าความไม่มีโรคเป็นอย่างนี้พระนิพพานเป็นอย่างนี้ ถ้าท่านรู้จักความไม่มีโรคและเห็นพระนิพพานได้ ท่านก็จะละความกำหนัดพอใจในขันธ์ห้าซึ่งท่านยึดมั่นอยู่ ท่านจะมีความรู้สึกว่า เราถูกจิตนี้หลอกลวงให้หลงผิดมานานแล้ว จึงหลงยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เพราะมีความยึดมั่นจึงมีภพเพราะมีภพจึงมีการเกิดแก่เจ็บตายอยู่เรื่อยไป ปริพาชกประกาศความเลื่อมใสยิ่งขึ้นขอให้ทรงแสดงธรรมะเพื่อเขาจะได้หายสงสัย พระพุทธองค์ตรัสสอนให้คบกับสัตบุรุษ คือคนดีฟังธรรมะของคนดีนั้น แล้วนำธรรมะไปปฏิบัติก็จะรู้เห็นเองว่า โรคฝีลูกศรเป็นอย่างนี้อย่างนี้ และมันจะดับลงได้ในที่นี้ เพราะการดับอุปาทาน เมื่ออุปาทานดับภพก็ดับเกิดแก่เจ็บตายก็ดับตามกันไป ทุกข์ทั้งมวลก็ดับตามกันไปด้วย กองทุกข์ทั้งมวลก็ดับลงอย่างนี้ ปริพาชกสรรเสริญพระธรรมเทศนานี้จึงขอออกบวชเมื่อบวชแล้วก็บำเพ็ญเพียรไม่นานนักก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เรื่องความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง พูดกันอยู่เสมอในพุทธบริษัท แต่ก็คงจะมีน้อยคนนักที่จะเข้าใจพุทธภาษิตนี้ หรือว่ารู้ถึงพุทธาธิบายลึกซึ้งเช่นนี้ เข้าใจกันแต่เพียงว่าการมีร่างกายที่ไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งแล้ว แต่ในความหมายลึกๆของพระพุทธองค์ก็คือ ร่างกายนั่นเองเป็นตัวโรคอยู่แล้ว ฉะนั้น การที่ร่างกายจะไม่มีโรคเป็นไม่มี การละความกำหนัดพอใจในขันธ์ห้า มีรูปเป็นต้นนั้นต่างหากล่ะ ที่เป็นลาภอย่างยิ่ง ข้อความเบื้องต้น ที่เป็นที่มาของพระพุทธภาษิตที่จบแค่นี้ การเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บด้วยความพอประมาณในทุกสิ่งทุกอย่าง เลยทำให้เราได้ความรู้อย่างหนึ่งว่า แม้จะมีโรคแล้ว ถ้าต้องการจะบรรเทาให้น้อยลง สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือว่า ต้องพอประมาณในทุกสิ่งทุกอย่าง กินพอประมาณ นอนพอประมาณ ทำงานพอประมาณ ทุกอย่างต้องพอประมาณ พอประมาณก็คือพอดีกับร่างกาย พอดีกับความต้องการ พอดีกับฐานะภาวะ คือพอดีกับบุคคลผู้นั้น ความพอประมาณนี้มีเฉพาะบุคคลด้วยนะ พอประมาณของช้างก็อย่างหนึ่ง พอประมาณของสุนัขก็อย่างหนึ่งนะ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ